สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel YOU & I ปักผ้านะคะ
วิดีโอนี้เราจะมาสอนปักดอกไม้หลายๆแบบกันนะคะ เราจะทำเป็นหลายๆ EP นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบแรกกันเลยค่ะ เราจะใช้ไหม2เส้นในการปักนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะใช้ลายผ่ากลางค่ะ เราจะปักแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็แทงเข็มขึ้นมาผ่ากลางขึ้นมาตรงเส้นที่เราปักเอาไว้นะคะ แล้วก็แทงเข็มลงไปค่ะ แทงเข็มขึ้นมาผ่าตรงเส้นไหมที่เราได้ปักเอาไว้นะคะ แล้วก็แทงเข็มลงมาค่ะ แทงเข็มขึ้นมาผ่ากลางนะคะ แล้วก็ปักลงมาค่ะ ต่อมานะคะ เราจะใช้ไหมสีแดงนะคะ ปักเป็นปมฝรั่งเศสค่ะ พันไหม2รอบนะคะ วิธีการปักปมฝรั่งเศสแบบละเอียดนะคะ เราเคยสอนเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในช่องรายละเอียดนะคะ อันนี้คือดอกไม้แบบแรกของเรานะคะ ส่วนแบบอื่นๆ เดี๋ยวจะมีในวิดีโอถัดๆไปนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ